วันนี้อิงเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าคุณที่คนที่สนใจเนี่ยคนที่เป็นทีมงานโตโยต้าสงขลานะครับเราจะพามาดูในส่วนของตัวกระบะสี่ประตูเตี้ย
พาชมตัวนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
วันนี้ตัวนี้ตอบโจทย์มากอันดับแรกคืออะไรครับน้องอิงคือราคามันไม่ไม่สูงมากครับคุณลูกค้า นะฮะราคาไม่สูงมาก
ราคาตัวนี้จับต้องได้ง่ายมากเลยค่ะ
ราคาจับต้องได้ง่ายและเป็นเจ้าของได้ง่ายมากด้วยนะครับ
เริ่มต้นหกแสนกว่าบาทนี่คือได้ได้กระบะขับแล้วนะ
ได้กระบะขับและที่สำคัญเนี่ยดูหน้าตาของเขาดิ
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวจะพาพาไปชมนี้นิดนึง
ไฟหน้านะครับนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบไฟหน้าเขาเรียกว่าไฟหน้า แอล อี ดี
อ่าเป็นอันนี้เป็น bi-beam เลยไหมคะ
เป็น bi-beam ครับโปรเจคเตอร์ในตัวเลยนะครับมี
เป็น bi-beam เลยนะ ค่ะ
light guiding ให้เรียบร้อย
ก็คือให้มาในตัวต่ำตัวตัว Z Edition ได้มาเลย
ตัวเริ่มต้นเลยเข้ามาปุ๊บตัวเริ่มต้นมานี่ตัวนี้เลยนะครับ
อ่าได้เริ่มต้นได้เลย ก็คือเปลี่ยนมาใหม่แล้วได้ครบ
ใช่ครับนะฮะแล้วก็สังเกตดูกระจังหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีดำ
ค่ะ
piano black
อ่าดูหรูหรานะคะตัวนี้ดูดูดีขึ้นมาเลย
เป็นไง ดูดีเลยแหละ เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของ
ค่ะ
นะครับนะและที่สำคัญรุ่นนี้แต่งมาพิเศษนะครับนะฮะมาดูก่อนที่ไปดูล้อผมขออนุญาต present เครื่องยนต์ก่อนได้ไหมตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี
สองพันสี่ร้อยซีซี
นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบม้า
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแรงม้า
อ่าร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสี่ร้อยแรงบิดนะครับตัวนี้เนี่ยถามว่ามันมีเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมมาอย่างที่หลายคนไม่รู้นะครับเราเรียกเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ อาร์
ไอ อาร์ ใช่ไหม
ถูกไหม ไอ อาร์ เนี่ยเป็นการสร้างแรงดันน้ำมันนะครับของตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอัตราเร่งจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะโตโยต้าคำนึงทุกจุดให้รักษาสิ่งแวดล้อมจุดนี้ด้วยนะคะ
นะฮะ แน่นอน นะครับจริงๆแล้วตัว ไอ อาร์ เนี่ยผมบอกเลยครับมันเป็นมันเป็นเทคโนโลยีที่ราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยโตโยต้าเอามาให้ทุกคนจับต้องได้ง่าย
โตโยต้านำมา ค่ะจับต้องได้ง่าย
นะครับนะทีนี้ไปดูในส่วนของที่เขาแต่งอะไรมาบ้างน้องอิงมาดูครับ
ค่ะดูฝั่งนี้
ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูนะฝั่งนี้นะในฝั่งนี้นะโอเค
ดูฝั่งนี้ง่ายกว่าไหมอ่าฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับวาบมาดูตรงนี้ ล้อยางเป็นไง เห็นไหมครับตัวเตี้ยแต่งสวยแบบนี้ใส่แม็กแบบนี้นะครับจัดเต็มเลยนะครับ
เปลี่ยนแม็กแล้วก็โหลดเพิ่มด้วย
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวที่เป็น original นะครับจะเป็นล้อสิบเจ็ดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะก็จะได้ล้อแม็กแล้วเหมือนกันนะคะ
เฉพาะสี่ประตูนะ จะเป็นล้อสิบเจ็ดนะครับนะแล้วก็เมื่อก่อนมันเป็นล้อสิบหกตอนนี้เราเพิ่มไซส์เข้ามา
ค่ะ ค่ะ เพิ่มไซส์ขึ้นมาหนึ่งนิ้วเป็นสิบเจ็ด
และที่สำคัญนะครับเรามีการตกแต่งในส่วนของช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับเป็นช่วงล่างแบบเพิ่มเติมในเรื่องของการโหลดเตี้ยลงมาอีกประมาณยี่สิบสามมิล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อจะช่วยให้รถของเราเนี่ยมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลง นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคือมันช่วยให้การทรงตัวได้ดีขึ้นนั่นเอง
อ่าทรงตัวดีขึ้นนั่นเองเวลาขับความปลอดภัยก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะพูดง่ายๆเลยครับว่าวันนี้เราลอกก๊อปปี้ในส่วนของช่วงล่างของ จี อาร์
ยกมาใส่ในตัวนี้เลย
รุ่นนี้มี จี อาร์ ด้วยนะราคาท็อปสุดคือเอ่อราคาอยู่ที่แปดเก้าเก้าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแล้วก็แต่ตัวนั้นเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์สองพันแปดร้อย
ค่ะ แปดอ่าแปดแสนกว่าบาทใช่ค่ะ สองพันแปด
ซีซี
ใช่ค่ะ
แล้วก็แรงม้าเท่าไหร่แรงม้าสองร้อยสี่แรงม้านะครับแรงบิดไปที่ห้าร้อยนิวตันเมตรโอ้โหเยอะมากนะครับใครที่อยากได้เล่นรุ่นท็อปขึ้นไป
ห้าร้อย ใช่
ชนะขาดอันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะทีนี้มาดูความอเนกประสงค์ของมันครับ
ค่ะ
ในส่วนของเจ้าตัว ตัวรีโวตัวเตี้ยตรงนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นสี่ประตูน้องหญิงเราสามารถเดินทางเป็นครอบครัวได้ไง
นั่งได้สบายทุกที่นั่งข้างหลังก็กว้างนะคะ
ใช่ฮะและปลอดภัยทุกที่นั่งล่าสุดล่าสุดกฎหมายออกมาแล้วว่าคนนั่งหลังต้องคาด
ใช่ตอบโจทย์ ค่ะที่นั่ง
belt
อ่าใช่ค่ะ
นี่มี belt สามจุด คือนั่งได้สามคนมี
ใช่
belt ทุกจุด
หน้าสองหลังสามไปได้ถึงห้าคนแบบถูกแบบถูกกฎหมาย
แน่นอนครับ ใช่ถูกต้องแล้วก็ตัวนี้น้ำมันจุถึงแปดสิบลิตรนะ
อ่าใช่ค่ะ แปดสิบลิตรถังใหญ่ๆ
เดินทางจากกรุงเทพหาดใหญ่นี่นะ
เติมครั้งเดียว สบาย
สบายเลยหรือหาดใหญ่ไปที่ไหนเนี่ยทีเดียวรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
นะทีเดียวรู้เรื่อง
ไม่ต้องกังวลว่าจะหาปั๊มได้หรือเปล่าเวลาจะออกเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหานะครับรถที่ใช้ในครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ
รถที่ใช้บรรทุกได้
อ่า
รถที่ใช้ส่วนตัวได้
ออกงานได้ด้วย
คันนี้เลยตอบโจทย์และราคาไม่แพงเป็นเจ้าของได้ง่ายด้วยนะครับที่สำคัญน้องหญิง
ไม่แพงใช่ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่รุ่นธรรมดา standard แบบนี้
ค่ะ
มันยังมีในส่วนของรุ่นหกสิบปี
อ่าหกสิบปี
น้องหญิงเคยเห็นเราเห็นแต่รถเก๋งใช่ไหมก่อนหน้านี้
ก็ถือว่า ใช่ใช่
ที่ทำเป็นสีเทาแลมโบมาทั้งคันเลยดูสวยนะแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
special นะครับในรุ่นตัว Z Edition นะครับจะมีรุ่นที่เป็นหกสิบปีด้วยก็คือดีไซน์นะครับที่ชัดเจนเลยนะที่เราเห็นนะครับหลังคาสีดำ
หลังคาสีดำนะคะติดตัดตัดขาวมุกใช่ไหมอ่าเป็นสี
ปาดกับขาวสีแล้วขาวไม่ใช่ขาวธรรมดานะเป็นขาว
ค่ะ
Platinum White Pearl
อ่าเป็นสีขาวมุกนั่นเอง
เป็นสีใหม่ที่โตโยต้าลงมาใน Camry เป็นเป็นคันแรก แล้วตอนนี้ได้ถูกส่งมาที่ตัว Z Edition แล้วนะ
ได้สีเดียวกับแคมรี่เลยนะ
และ ถูกต้อง
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญนะครับตัวหกสิบปีมีอะไรบ้างโลโก้ที่เห็นเป็นสีเงินเนี่ย้ถ้าเป็นหกสิบปีนะครับจะเป็นสีดำเลยเท่ๆเลย
ค่ะ มีโลโก ค่ะ อ่ะฮะ
นะกระจังหน้าสีดำเท่ๆเลยนะดูหล่อเลย
สีดำด้วยเข้ากับตัวโลโก้หก
ใช่ครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้หกสิบปีแปะไว้
ค่ะ แปะไว้ข้างๆทุกคันที่เป็นหกสิบปีจะมี
แสดงตัวตน ใช่
อ่าจะมีเลยนะคะ
และราคาเพิ่มจากราคาเดิมประมาณ สองหมื่น บาทเองฮะ
นิดเดียว
ถูกมากๆนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
การเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็แสนจะง่ายดายครับเพราะว่าโตโยต้ามีโปรแกรม
อ่า โปรแกรม
สบายดีเจ็ดปี
สบายดีเจ็ดปีเพิ่มเข้ามาให้ค่ะ
น้องหญิงจำได้ใช่ไหม
ก็เดิมๆเนี่ยสบายดีมันได้แค่แบบช่วงเขาเรียกว่าเออเป็นการผ่อนสองช่วง
เดิมๆเป็นยังไง ใช่
อ่าช่วงแรกก็คือจะแค่ห้าปีสี่ปี
ห้าปีสี่หรือห้าปีแล้วก็ไปต่อช่วงที่สองอีก
ใช่ ต่อหลังอีกสี่ปี
สี่ปีนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ รวมแล้วคือเก้าปี
แต่ตัวนี้ตัวใหม่โตโยต้าคิดมาแล้วครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยจะไม่สูงกว่าเอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมทั่วไป
ไม่สูงกว่าเยอะคือแบบจับต้องได้ง่าย
จับต้องได้ง่ายครับแล้วคุณลูกค้าสามารถจัดได้ทีเดียวเลยคือเอ่อเจ็ดปี
ใช่ ช่วงแรกเลยค่ะเจ็ดปีแต่ว่ามันจะมีก้อนช่วงที่สองอยู่ค่ะช่วงที่สองได้อีกสองปี
ช่วงแรกเจ็ดปี ช่วงที่สองได้อีกสอง ซึ่งแน่นอนครับสองปีนั้นเนี่ยค่างวดจะต่ำลงมากๆพบ
ถูกมากๆค่ะก็คือ
เอาง่ายๆเจ็ดปีหารออกมาแล้วอะจับต้องได้อยู่แล้วเดือนปีนะครับปีถ้าเราๆสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็จะผ่อนเดือนละประมาณ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แปดพัน บาท
แปดพันบาท
ทีนี้พอผ่อนไปสักเจ็ด เจ็ดปีหลังจากนั้นสอง
ค่ะ
สองปีสุดท้ายถ้าจะผ่อนต่อนะ
ค่ะ
เหลือ สี่พัน ฮะ
สี่ห้าพันได้เลยค่ะได้ใช่
สี่พัน น้องหญิงแบบโอ้โหเป็นเจ้าของง่ายมากนะและที่สำคัญไปกว่านั้น
ค่ะ
รุ่นนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า T-Connect
อืมตัวใหม่ใช่ไหมมีตัวใหม่เข้ามานะคะ
ใช่ T-Connect เนี่ยปกติเนี่ยมันเป็นยังไงพี่หญิงก็คือ
ค่ะ จากเดิมเนี่ยจะามารถดู
หารถได้
จี พี เอส รถดูได้เลยพิกัดรถต่างๆดูได้หมดขั้นเอ่อแม้กระทั่งแบบดับเครื่องเอาง่ายๆรู้
อ่า แม้รถสตาร์ทไม่สตาร์ทก็รู้ตำแหน่ง ใช่ดับเครื่องก็รู้นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือรู้ด้วยว่าพฤติกรรมการขับขี่เป็นยังไงเพราะมันจะไปล้อกับในเรื่องของประกันปีที่สองฮะ
นะคะ ส่วนลดคุณจะได้มากขึ้นค่ะ
ส่วนลดจะได้มากขึ้นปกติเนี่ยเราเราเราทำประกันปีที่สองเราได้ส่วนลดประมาณ
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นเขาเรียกว่าเอ่อประกันแบบว่าสมมติเราไม่มีเคลมไม่มีอะไรเราได้สูงสุดประมาณยี่สิบ
อ่า ใช่แต่ว่า
แต่ว่าตัวนี้มันเข้ามาค่ะ
ได้ถึงสูงสุดถึงเท่าไหร่
ตัวนี้บวกได้อีกยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าก็คือประมาณ
ยี่สิบแรกแล้วยี่สิบห้า
เป็นสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าเป็นสี่สิบห้าแล้วยังมีอีกนะ
โอ้โห ก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะ
อ่าอันนี้แต่ว่าก็ยังมีส่วนลดส่วนอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นซื้อครั้งแรกก็จะมีส่วนลด
มี ซื้อครั้งแรกนะครับซื้อสามคันขึ้นไป
อ่าหรือคุณซื้อสามคันขึ้นไปก็มีส่วนลดอีก
ก็จะมีส่วนลดประกันปีที่สองเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากประกันแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะตัวนี้นะระบบ
ค่ะ
T-Connect นะครับสามารถที่จะ ช่วยเรากรณีที่ฉุกเฉิน
อ่า
อย่างน้องอิงขับรถไปเนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราต้องแจ้งประกันใช่ไหม
ต้องแจ้งประกันค่ะ
นี่เรากด เอส โอ เอส ผ่านระบบ T-Connect ได้เลยฮะ
ขอความช่วยเหลือได้เลย
แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลเรา
เพราะว่า T-Connect นี้ก็คือเอาพูดง่ายๆพอเขารู้พิกัดรถเราเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมาหาเราได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ใช่ใช่ครับนะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอันนั้นคือเราโทรบอก
ค่ะ โทรบอก
ถ้าเราขับรถไปแล้วชนเกิดหมดสติ
อ่า
นะครับระบบ
ค่ะ
T-Connect ก็สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งเราได้
เป็นเป็นแบบฉุกเฉิน
ใช่ก็จะส่งรถพยาบาลมาดูแลเราทันทีนี่คือข้อดีที่อยู่ในตัวตัวเดิม
อ่าก็ ในกรณี ค่ะ อ่าตัวเดิมแล้วตัวใหม่ล่ะคะตัวใหม่
แต่ตัวใหม่เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องของการเช็คเข้าเช็คศูนย์บริการ
เข้าเข้าศูนย์บริการค่ะ
มันจะทำให้คุณลูกค้าง่ายมากเลยครับคือคุณลูกค้าสามารถที่จะ รู้ว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยเช็คไปถึงไหนแล้ว
เสร็จหรือยังทำหรือยัง
เคยไหมน้องอิงเวลาเราเอารถไปเช็ค
ค่ะฮะ
แล้วเราต้องรออ่ะ
เราไม่รู้ว่ามันเสร็จเมื่อไหร่ไง
ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ถูกไหมครับแต่นี้ไม่ต้องรอเลยครับเอารถเข้าเช็คปุ๊บไปไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ไปทำธุระได้เลย
เพียงแต่ดูแค่ในระบบของ T-Connect ว่า
ใช่ค่ะเขาก็จะมีขึ้นมาให้
รถตอนนี้อยู่ตรงไหนยังไงถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะรู้ประวัติการซ่อม
สะดวกสบาย
นะประวัติการซ่อมของตัวรถได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ได้ทั้งในการเข้าซ่อมทั้งศูนย์บริการแล้วก็การเข้านอกศูนย์ด้วย
แล้วก็นอกศูนย์ นอกศูนย์ได้ด้วยนะครับ
สามารถลงลงข้อมูลได้เลยเป็นการบันทึกลงข้อมูลใช่ค่ะเป็นการ
บันทึกลงข้อมูลได้ด้วย นะ และ และมีเพิ่มเติมสำหรับ T-Connect นะครับทุกครั้งที่คุณลูกค้าสมัคร
ค่ะ
T-Connect ซื้อรถใหม่ปุ๊บสมัคร T-Connect ปุ๊บ
อ่า เราต้องผูกผูกบัญชีใช่ไหมคะ
เขา ใช่ครับพอผูกบัญชีเสร็จปุ๊บเขาจะเอาเราไปลิงก์กับ
อ่าฮะ
The One ครับ
The One Card
The One ก็มาแล้วนะ
เข้ามาร่วมนะ
นั่นหมายความว่าปกติเนี่ยเราสร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ยเราไปซื้อของที่ไทยวัสดุเราไปซื้อของที่เซ็นทรัลอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็จะมีคะแนนสะสมเก็บอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยถ้ามาใช้ศูนย์บริการของโตโยต้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราจะมีในส่วนของคะแนนสะสมได้ด้วย
เป็นคะแนนสะสม The One Card แล้วก็นำมาแลกเป็นส่วนลดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแล้วยิ่งตอนนี้ถึงสามสิบตุลานะ
ค่ะ
ตอนนี้คะแนนจะเบิ้ลเป็นสองนะครับออกรถใหม่เนี่ยแค่คุณสมัครครั้งแรกคุณได้สองร้อยคะแนนละแต่ถ้าคุณออกรถใหม่กับโตโยต้าเนี่ยคุณได้ทันทีเลยพันคะแนน
ไว้เป็นสอง อืม ค่ะ หนึ่งพันคะแนน
หนึ่งพันคะแนนอันนี้เป็นโปรโมชั่นแบบพิเศษให้เราเลยนะตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซึ่งเวลาการแลกคะแนนค่ะอันนี้หนึ่งพันคะแนนเนี่ยเราจะแลกได้ถึงสองร้อยบาทจากปกติได้แค่หนึ่งร้อยบาท
ครับ หนึ่งพันคะแนน อ่
อ่ อ่าอันนี้พิเศษ
ก็นี่ไงช่วงที่เขาเบิ้ลให้ใช่ไหม
ใช่เบิร์ดให้
เพราะฉะนั้น
ทุกครั้งที่ได้ก็คือส่วนลดสองร้อยบาท
คือแค่คุณตัดสินใจอยากจะดูรถเนี่ยคุณเดินมาที่ศูนย์โตโยต้านะครับคุณได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับนะฮะที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถกระบะของเราเนี่ย ผู้หญิงก็ขับได้
โอ้ยสบายอันนี้สบาย
สบายฮะถ้าเกิด
อันนี้สบายค่ะ
เราเห็นใน ad โฆษณาเนี่ยอย่างตัว Prerunner ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยตัวที่เป็นตัวชุดแต่งพิเศษนะครับตัวนี้เนี่ยเขาให้ผู้หญิงมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อจะให้บอกถึงว่าการใช้งานรถกระบะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราเข้าใจแล้ว
ค่ะ ใช่ ง่ายมากขับง่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์ที่เดี๋ยวนี้เจอลูกค้าผู้หญิงเยอะมากที่หันมาขับกระบะค่ะเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งก็คือบางทีเอาเข้าสวนได้
ครับ ใช่ อืม
อ่าสบายมาก
สบายเลยเข้าสวนใครบอกเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำไม่ได้นะครับผู้หญิงทำได้หมด
ใช่ ผู้หญิงเข้าสวนเยอะมากค่ะ
แม่บ้านจ่ายกับข้าว
ใช่
นะ นี่เบอร์อะไรครับหมวย
ศูนย์ศูนย์เออเออเออ
ไม่กล้าเปิดครับกลัวผู้ชายโทร
เปิดเบอร์ได้ไหมอันนี้เปิดเบอร์ได้ไหมคะ
กลัวผู้ชายโทรนะครับนะก็
inbox มาเลยนะคะเฟซบุ๊กอ่าเดี๋ยว inbox มาเลยเดี๋ยวจะส่งเบอร์ให้
inbox มาเลยฮะ ไม่ไม่แจกเบอร์
ไม่ได้เบอร์
ไม่ยอมแจกฮะ
กลัวกลัว
ธรรมดาครับธรรมดา
inbox มาโตโยต้าสงขลาเลยค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์เบอร์ไปให้
เยอะสุดยอดมากนะครับนะไม่กล้าให้เบอร์สาวๆนะไม่กล้าให้เบอร์หนุ่มๆนะอ่ะก็สำหรับผู้หญิงจริงๆก็ใช้ได้นะครับน้องหญิงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถกระบะปัจจุบันนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยมันเพิ่มเติมเข้ามาหมดเลยโดยเฉพาะรุ่นนี้นะ
อ่า ค่ะใช้ได้ ค่ะ ค่ะ
มาก็ครบแล้วนะครับระบบ เอ บี เอส นะครับ
เอบีเอสค่ะ
นะเอ่อ อี บีดี
อ่า
นะครับ บี เอนะครับในรุ่นของกระบะรีโวของเรานะครับตอนนี้มาจัดเต็มหมดแล้ว
บีเอ ใช่ค่ะ
นะ ทีนี้ที่สำคัญไปกว่านั้นครับน้องอิงมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่
ค่ะ
ปัญหาของลูกค้าบางคน
ค่ะ
เวลาเขาอยากจะซื้อรถเนี่ย
ค่ะ
เขาเข้ามาซื้อใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ต้องบางคนเขาบอกว่าซื้อสดก็ยังไม่พร้อมหรืออยากจะเก็บเงินก้อนไว้ถูกไหมก็ขอเป็นซื้อผ่อนทีนี้พอซื้อผ่อนต้องยื่นเอกสาร
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อมันต้องเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นต้องใช้เวลา
ถูกไหม ต้องเตรียมเอกสารนู่นมีอะไรบ้างที่ต้องต้องเตรียม
ใช่ค่ะ บัตรประชาชนบ้างล่ะ
บุ๊กแบงค์นู่นนี่นั่น
ทะเบียนบ้านบ้างล่ะ
ใช่ไหม
เอกสารอาชีพบ้างล่ะอ่า
อ่า พอเตรียมไปเสร็จปุ๊บพอเตรียมไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ค่ะ
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้
ผ่านไม่ผ่านยังไม่ทราบ
ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะแล้วใช้ใช้เวลานานมากนึกภาพไหมใช้เวลานานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสำหรับโตโยต้านะครับเรามีโตโยต้านะครับเรามีโตโยต้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Smart Buy นะครับเพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของอะไรครับเวลาคุณลูกค้าอยากได้รถ
ค่ะ
เช็คผ่านแอปได้เลยครับว่าแคมเปญคุณไอ้ตัวคุณได้เครดิตเท่าไหร่
อ่ามีโดยเออเหมือนแบบสมมติว่าอันนี้เดี๋ยวเราแจ้งก่อนนิดนึงว่าเออจะมีแบงก์อะไรที่เข้าร่วมบ้างดีกว่าลูกค้าจะได้เป็นแนวทางในการไปตรวจสอบเงื่อนไขอ่ะ
อ่านะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้ สมมติว่าน้องอิงเนี่ยเคยไปซื้อบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไทยพาณิชย์มา
ไทยพาณิชย์มา
แล้วน้องอิงก็ผ่อนบ้านดีมาตลอด
เป็นลูกค้าประวัติดีของแบงก์
ถูกไหม แล้วทีน้องอิงก็กลัวว่าเอ๊ะฉันผ่อนบ้านแล้วเนี่ยฉันจะซื้อรถอีกได้ไหม
ค่ะ
ประเด็นครับถ้าเกิดว่าเรามีระบบ Toyota Smart Buy เนี่ย
อ่าฮะ
น้องหญิงก็แค่เอาชื่อน้องหญิงเนี่ยเข้าไปที่แอปแอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์ถูกไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ป้อนชื่อนะครับพร้อมกับโอ้ไม่ต้องป้อนด้วยนะถ่ายแค่บัตรประชาชน
แอปพลิเคชันเลยค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ถ่ายแค่บัตรประชาชนตัวเองครับแล้วมันจะขึ้นมาเลยว่าน้องอิง
มันจะมีเมนูใช่ไหมว่าให้เช็ควงเงินอะไร
โนเลยนี่มันขึ้นมาเลยครับว่าของน้องอิงเนี่ยได้เครดิตเท่าไหร่
อ่า ก็คือเอาง่ายๆเลยลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็วหรือว่าความมั่นใจมากขึ้นว่าซื้อรถจะได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยเออมีภาระเยอะไหมหรือ
ใช่ ใช่ อ่า บางคนกลัวไง
บางคนกลัวใช่ค่ะ
กลัวว่าตัวเองมีภาระเยอะนู่นนี่นั่นแล้วจะซื้อรถไม่ได้
ใช่
แต่ Toyota Smart Buy แก้ปัญหาคุณได้หมดเลยครับ
ใช่ค่ะแค่เข้าไปแค่เข้าไปในแอปพลิเคชันเนาะ
เรามี แอปพลิเคชัน
เข้าไปกดกดเลยนะคะพอเข้าไปลงบัตรประชาชน
เอาบัตรประชาชนถ่ายรูปแค่นั้นเอง
เราก็จะรู้วงเงินเลยว่าเรามีวงเงินที่จะซื้อรถได้เท่าไหร่อ่าก็จะ
ใช่แล้วความง่ายไปกว่านั้นนะครับแอปพลิเคชันพอได้มาปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ส่ง คิว อาร์ code ให้กับทีมงานที่ปรึกษาการขายที่ปรึกษาการขายก็ทำ
ค่ะ
booking ได้เลย
อ่า
โดยที่ไม่ต้องมานั่งกรอกอะไรอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่คือความง่ายนะครับ
เป็นการเช็คเครดิตไปเลย
ถามว่ามีสถาบันการเงินไหนบ้าง
ค่ะ
สามสถาบัน
สามสถาบันที่เข้าร่วม
อันแรกเลยเนี่ยหลังเราคืออะไรครับ Toyota Leasing นะครับมีมาแน่นอนผ่านแอปพลิเคชันอะไรนะ
ตาลิซิ่ง นะคะ อันนี้เป็นเอ่อ ที แอล ที Simply
อ่า Simply นะครับใครมี Simply ก็สามารถกดลงไปได้เลยแล้วก็เช็คของตัวเองได้เลย
ได้ค่ะ เช็คได้เลยแล้วก็
อีกสถาบันหนึ่ง
Simply เมื่อกี้เนี่ยจากจากเช็คแล้วสามารถยื่นออนไลน์ได้เลยก็ได้อ่ารวมเลยสะดวกสบาย
Simply มีอะไร ใช่ครับ ความสะดวกสบายแต่อันนี้เนี่ยพอเขาเช็คมาคุณได้วงเงินคุณไม่ต้องยื่นอะไรนะฮะ
อ่าค่ะ
คุณมีวงเงินอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องยื่นแล้วจบ เพราะว่าคุณได้โควต้าแล้ว
ได้เลยก็คือ เอาเอาตัวเนี้ยมายื่นให้พนักงานขาย
ถูกต้องถูกต้องครับนะฮะแล้วก็อีกสถาบันหนึ่งก็คือไทยพาณิชย์อย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือ
นะคะ ไทยพาณิชย์อ่า ท้ายก็เป็นของกรุงศรี
กรุงศรีนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือในส่วนของความง่ายของการเป็นเจ้าของรถกระบะ
ใช่ค่ะ
ตัวเตี้ย
There must be another.